ผู arks, ้นั้นนายกบายยังเป็นดิจิซโลวอลเล็ตจลุล้วดิจิซโลวอลเล็ตยังเป็นนายกบาลเรือโคพของพรรคเพื่อไทยอยู่หม่และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้เป็นจริงข้อที่จริงอย่างไรขอชี้แจงค่ะขอตอบไปแรกก่อนนะคะว่าท่านทักษิณไม่ได้สั่งให้ล้มดิจิซโลวอลเล็ตนะคะเพราะว่าจริงๆโยบานเราก็ต้องปรึกษากระทาำร่วมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตบอกเบาหน่อนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่า ท่านสีโมคงไม่สามารถลดค่าทางการเงิออกได้ราะท่านไม่ใชเป็นคนที่หลายๆคนนาทีนี้ก็ยังร้านะสีนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนขอคาปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะส่วนนโยบายถุนนิสตวอลเลเองค่ะขอเริ่กจากความตั้งใจก่อนความตั้งใจการทับิสตวอลเลนั้นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจขั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนถ่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้นิสต์วอลเล็ตนั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเมนกันค่งด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหาอะไรละเอียดจะต้องมีความ ชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างก่อนเรื่องค่ะเป้าหมายคือการกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจงนี้ยังต้อง